เอาล่ะวันนี้เราก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Night Knocks เกมนี้ก็เกี่ยวกับตัวเราที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในอพาร์ตเมนต์ใหม่ และหวังที่จะใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในสถานที่ใหม่ แต่แล้วระหว่างที่เรากำลังจัดเตรียมบ้านของเราอยู่ ก็ได้มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น และสิ่งแปลกๆก็จะค่อยๆเกิดขึ้นทุกครั้งที่มีคนมาเคาะประตู โอเคงั้นก็เอาเป็นว่าไม่พูดเยอะเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า อืมเพื่อประสบการณ์ที่ดีขึ้นให้ใส่หูฟังและเล่นในที่มืดขอบคุณมากเลย คุณได้ย้ายเข้ามาอยู่ในอพาร์ตเมนต์ใหม่กำลังแกะกล่องและจัดวางมันให้อยู่ในที่ที่ควรจะอยู่ตามรายการงานที่จะต้องทำเพื่อที่จะให้มันดูเหมือนบ้านที่แท้จริงอ๋อมาแล้ว กดแท็บเพื่อดูรายสิ่งที่ต้องจะทำ เอ่อ ให้เก็บอะไรเนี่ย ถุงขนม ขวดน้ำ อัดลม ลงในถังขยะ อ๋อ มันจะเป็นสิ่งที่เราต้องทำคือการเก็บขยะภายในบ้าน อันนี้อันแรกเลย กดตัวอะไรวะเนี่ย กด F กด Q กด E อ่ะ กด E กด R เพื่อเอ่อหมุนดูได้ อ่ะ แล้วก็กด Q เพื่อเป็นการโยน กด F เพื่อเป็นการวาง โอเค โอ้ย อ่ะ ดึงดึงออกมาก่อนอึ๊บ โอเค โอ้ เฮ้ย นี่อพาร์ตเมนต์จริงเหรอเนี่ย ทำไมห้องมันใหญ่จังเลย คุ้มมากเลยนะเนี่ย น่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์ของคนรวยมั้งนี่เรารวยขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ขยะอยู่ตรงนี้ โอเค เก็บมา ปึ๊บ อ่ะ ปึ๊บ โยนไป ตัวนี้มีขยะอีกไหม มีแก้ว มันไม่ใช่ขยะ อ่ะ ขวดน้ำก็ไม่ใช่ขยะ เฮ้ย อันนี้เครื่องปั่น เหมือนมันจะมีประกายเงาวิบวับ เราทำอะไรกับมันได้ไหม ก็ไม่ได้ มีด เฮ้ย เฮ้ย เราหยิบมีดออกมาได้ เอ้ย ทีนี้เราก็ป้องกันตัวได้แล้วสิ แล้วมีดแม่งแปดบิตจังเลย <laughs> เออ คือแปดบิตมากเกมนี้ อุ้ย โอ้โห เป็นการโยนโยนแบบโยนจริงๆด้วยอะ <laughs> กด E เอาหยิบมีดมา กด F เพื่อวาง อ่า เมื่อกี้เหมือนจานจะหยิบ อู้ จานหยิบ ไม่น่าจะแตกหรอกมั้ง <laughs> หยิบจานได้ด้วย อืม อืม ตู้เย็นก็จะเปิดได้ด้วย สำรวจหน่อยแล้วกัน ช่องฟิตดูได้ด้วย เอ๊ะ เดี๋ยวผมเห็นกระดาษอะไรด้วยก็ไม่รู้ เหมือนจะเป็นสูตรทำอาหารนะ อู้ มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เลยฮะ อ่า ต้องเก็บขยะใช่ เกือบลืมไปเลยนะเนี่ย เสียงอะไรวะ ผมได้ยินเสียงแล้วมันคือคือคือกัน <laughs> อาโยนจากตรงนี้จะถึงไหม ปึ๊บ โอเค โยนทิ้ง ปึ๊บ โอเค หืม ใครวะ ครับผมมาแล้วสวัสดีครับพี่ชายมีอะไรเหรอสวัสดีเพื่อนใหม่ฉันแค่อยากจะมาทักทายนะนายเพิ่งย้ายเข้ามาที่นี่ใหม่ใช่ไหมใช่ผมเพิ่งย้ายเข้ามาดีเลยที่นี่อาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวสักหน่อยนะและฉันหวังว่านายจะเข้ากับที่นี่ได้ดีใช่ผมมั่นใจว่าผมน่าจะอยู่ที่นี่ได้อย่างสบายฉันมั่นใจว่านายสามารถเข้ากับที่นี่ได้อย่างดีแน่นอนเอ่อที่พูดหมายความว่ายังไงไม่มีอะไรหรอกฉันก็พูดไปเรื่อยนะเออปิดประตูให้ด้วยโอ้ขอบคุณมากครับพี่ชายทำไมรู้สึกเสียวสันหลังแปลกๆวะต่อไปเราต้องทำอะไรอ๋อต่อไปเป็นการวางหนังสือลงในชั้นหนังสือที่อยู่ในกล่องเอ่อหมายถึงสมุดหนังสือที่อยู่ในกล่องวางลงในชั้นหนังสือโอเคอู้มีหลายอย่างที่เราต้องทำเลยนะอย่างแรกเราทำไปแล้วเนาะมีกี่รายการที่เราต้องทำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเราทำไปแล้วหนึ่งเหลืออีกหกก็คืออันที่เรากำลังจะทำโอเคน่าจะอันนี้แหละมีเงาลางๆขึ้นมาด้วยฮะไม่รู้คืออะไรใส่ไปก่อนอ๋อน่าจะเป็นเงาลางๆที่เราจะต้องคอยใส่หนังสือเข้าไปและคำถามคือทำไมพี่ไม่จัดเรียงให้มันดูสวยงามแล้วพี่จะจัดเรียงมั่วๆอย่างนี้ทำไมเล่าโอเคเรียบร้อยอืมอีกแล้วเหรอรอบนี้ใครล่ะเนี่ยสวัสดีครับอ้าวพี่ชายคนเดิมไปนี่อยากจะถามอะไรสั้นๆหน่อยนะนายเคยนับประตูในอพาร์ตเมนต์ของนายไหมเอ่อไม่เคยครับแล้วมันทำไมเหรอโอ้ไม่มีอะไรหรอกแค่บางครั้งคนส่วนใหญ่มักจะลืมประตูในอพาร์ตเมนต์นะคุณกำลังพูดถึงอะไรอยู่กันแน่ไม่มีอะไรหรอกแค่ถ้านายรู้สึกว่ามีบางสิ่งผิดปกติอย่าไปสนใจกับมันล่ะคำพูดของคุณแปลกๆนะแต่ก็เอาเถอะโอเคแล้วต่อไปที่เราต้องทำคือเอ่อแก้ไขหลอดไฟในห้องซักรีดห้องซักรีดน่าจะห้องนี้นะอืมมีสองสิ่งที่ผมคิดได้คือตอนที่ผมเปิดประตูเข้าไปแล้วผมเห็นตัวอะไรอยู่หรือไม่ก็ตอนที่ผมซ่อมไฟอยู่แล้วพอหันหลังกลับมามันจะเจออะไรสักอย่าง <laughs> อ่าไม่มีแล้วไฟที่กูต้องซ่อมคืออันไหนวะเนี่ยฮะกูต้องซ่อมไฟไหนอ๋อโอเคน่าจะอันนี้เออแน่มีโหลดนั้น <laughs> มีเสียงอะไรไม่รู้ดังก้องก้องแก้งแก้งอยู่ข้างหลังด้วยนะน่าจะคิดไปเองฮึบนั่นแน่ไม่มีอะไรต่อไปใส่เสื้อผ้าที่สกปรกลงไปในเครื่องซักผ้าเมื่อซักเสร็จแล้วก็ใส่มันกลับเข้าไปในตะกร้าผ้าอย่างเรียบร้อยโอเคอันนี้เนาะปึ๊บโอ้โหมาเป็นก้อนเลย <laughs> มาเป็นก้อนเลยก้อนมาเริ่มขึ้นเลย ใส่มันเข้าไป อันแหละ สวยงาม ปิด แล้วกด โอเค รอ สี่สิบห้า วิ อืม สำรวจไปก่อน ไข่วะเนี่ย แป๊บแป๊บเคาะอีกแล้ว มีอะไร เคาะจังเลย มีอะไรพี่ชาย หืม นายเคยฝันถึงตัวเองบ้างหรือเปล่า แต่ว่านั่นมันไม่ใช่ตัวของนายจริงๆนะ โอเค สรุปแล้วคุณมีอะไรจะพูดกันแน่ ไม่ต้องสนใจหรอกนะ ฉันแค่อยากรู้ บางทีนายก็น่าจะไม่คุ้นเคยกับตัวเองใช่ไหมล่ะ ฟังนะ ตอนนี้ผมไม่รู้หรอกว่าคุณต้องการจะทำอะไรกันแน่ แต่ช่วยอย่ามายุ่งกับผมจะได้ไหม โอเค โอเค แต่ถ้าเกิดมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้น ฉันช่วยอะไรไม่ได้นะ ผมไม่ต้องการความช่วยเหลือจากคุณ แล้วก็ช่วยเลิกมายุ่งกับผมสักทีด้วย โอเค เข้าใจแล้ว งั้นไว้เจอกันใหม่แล้วกัน อืม อะไรของพี่ชายแก ตัวเหี้ยอะไร โอ้ ตกใจหมดเลย โอ้ fuck โอ้ เช็ดแค้ว ตัวอะไรวะ มันตัวโคตรใหญ่เลย โอ้โห ขอร้องอย่าโผล่มาอีกนะ ไอ้บ้าเอ้ย จะร้องไห้ อันนี้หรือเปล่าวะ โอเค ต่อไป ทำสเต็กกิน จากคำแนะนำบนตู้เย็น หวังว่าจะไม่เจออีกนะ เพนเอ้ย ตกใจหมดเลย น่าจะอันนี้มั้งที่เราเห็นตอนแรก ก็คือเริ่มจากการทอดสเต็ก ย่างสเต็ก อืม เราควรเอาอันนี้มาสับก่อนไหม ไออะไรนะ กะหล่ำปี แล้วก็ มะเขือเทศ หั่นเรียบร้อยแล้วก็ใส่ลงในจาน อืม ในจานนู้นเนาะ สิ่งอะไรวะ โอเค เอามาก่อน ลูกหนึ่ง เอ่อ กด เอ้ย เอ้ย ต้องกด F กด F อุ๊ย จานจะแตกมั้ยเนี่ย ทำไมมันดูแข็งจังเลย แล้วก็ซอสมะเขือเทศ ไม่ใช่ซอสมะเขือเทศ เอ่อ มะเขือเทศ ผลของมะเขือ เอ่อ กด F โอเค แล้วนม นม นม อืม เอามาด้วยเผื่อได้ใช้ โอเค แบบเรากิน เรากินอะไรเผ็ดๆแล้วต้องการนมไง อืม ปิดไป แล้วก็สเต็กมา เฮ้ย สเต็กมีอยู่แล้วเนี่ย จะออกมาเพิ่มทำไมวะเนี่ย ไม่เป็นไร กด F F เอ้ย มันเผลอกด Q <laughs> โอเค เอามีด หั่น อันนี้กัน ปุ๊บ อ่า ปุ๊บ โอเค หยิบมา มะเขือเทศ ใส่ลงในจาน และมีด ทำไมมีดกูลอยงั้นวะเนี่ย เฮ้ย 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 ทำไมมีดกูลอยอย่างงี้ล่ะ เฮ้ย หยุดลอยก่อนพ่อหนุ่ม อยู่นิ่งๆ แกขยับ แม่ อืม ตั้งกระทะอยู่แล้วเนาะ เอาสเต็กใส่ลงไป อ่า รอประมาณ สี่สิบสาม วินาที อ่ะ มาอีกแล้ว กูว่าแล้ว <laughs> มาอีกแล้ว มีตัวอะไรข้างหลังกูปะวะเนี่ย มาแล้วครับผม โอ้ย มึง มึงใครนี่เนี่ย มึงใครเนี่ย สวัสดีครับพี่อ้วน ฉันได้กลิ่นเหม็นมาจากในห้องของคุณ คุณกำลังทำอะไรอยู่อย่างนั้นเหรอ สเต็ก โอ้ดีจังเลย ผมขอกินด้วยหน่อยได้ไหม ไม่ นิดเดียวเอง ทั้งวันนี้ผมยังไม่ได้กินอะไรเลย นั่นมันไม่ใช่ปัญหาของฉัน โอเค ตกลง งั้นผมจะไปทำอย่างอื่นแทนก็แล้วกัน What the hell จะมีอะไรข้างหลังกูปะเนี่ย ไม่น่ามีนะ แล้วสรุปคือพี่แกมาเพื่อขอกินอาหาร แล้วยังไงอ่ะ ก็คือแค่นี้เหรอ spacebar เพื่อกิน อืม อร่อยจังเลยเนี่ย โอเค เสียงอะไร เสียงอะไรวะ เสียงอะไร นาฬิกา ไม่ใช่ เสียงโทรศัพท์ มื้ออาหารเดิมๆ กิจวัตรประจำวันเดิมๆ รู้สึกแปลกไหม คุณเป็นใคร คนที่เห็นในสิ่งที่คุณไม่เห็น เห็นอะไร ลูปที่คุณติดอยู่ในนั้น อะไร ลูปที่ว่าหมายถึงอะไร ที่มันมักจะจบลงที่เดิม จบ ยังไง เดี๋ยวนายก็รู้เอง หมายถึงอะไร ฮึบ ไม่มี อันน่ะ <laughs> มีใครหรือเปล่า หืม ไม่มีเนาะ ต่อไปสิ่งที่จะต้องทำ ไปที่ห้องน้ำและอาบน้ำ โอเค ฮึบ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 อ่ะไม่มี อาบน้ำก่อน อาบน้ำ จืบ อาบน้ำ โอ้ย สดชื่นจริงๆเลยอะเนี่ย อืม โอ้ย น้ำอุ่นกำลังดีเลย อ่ะ อ่ะโอเค เสร็จละ ปิด ต่อไป กูอ่านในห้องน้ำนี่แหละ เดี๋ยวค่อยออกไป จะได้ตกใจทีเดียว <laughs> ปิดฝักบัวในห้องน้ำ กลับเข้าห้องนอน และนอนหลับ โอเค ฮัทจับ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 อ้ายโอ้โหโอ้โหโอ้น่ากลัวจังเลย น่ากลัวจังเลย น่ากลัวมากๆเลย เออนอนดีกว่า นอน นอน ใครมาเคาะประตูอีกกูจะนอน อะไรนักหนาวะเนี่ย ฮะ คนจะนอนก็ไม่ได้นอนเนี่ยปลุกจังเลยเนี่ย อืม ใคร ใคร ใครมาเคาะประตูบ้านกู หันซ้าย ปั๊บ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 อย่านะ อย่า ปิดประตู เออ เข้านอน เข้านอนแล้ว โอ้ กูจะได้นอน ไอ้บ้าเอ้ย แม่ง หึหึอะไรอะ เฮ้ย ไอตัวเมื่อกี้นี่ปะ เฮ้ยเหี้ย